สวัสดีครับ อุ้มขาเลาะครับมื้อนี้ก็สิมาตอบคำถามที่พี่น้องถามขึ้นมาว่าเฮ็ดคลิป Reels อยู่ใน Facebook โปรไฟล์หรือเฮ็ดอยู่ในเพจดี ก่อนอื่นเฮามาเบิ่งข้อดีของ Facebook โปรไฟล์ก่อนนะครับ ข้อดีที่หนึ่งก็คือเฮามีเพื่อนอยู่ใน Facebook อยู่แล้ว พอถ้าเฮาไปเปิดโหมดมืออาชีพปุ๊บ เพื่อนที่อยู่ในเฟซของเฮาก็จะกลายเป็นผู้ติดตามของเฮาโดยอัตโนมัตินะครับ ข้อดีที่ สอง ก็คือว่ายามเฮาลงคลิปไปใหม่ๆจังซี่หมู่ก็สิเบิ่งของเฮาอยู่นะครับเฮ็ดให้เฮามียอดวิว ยอดคอมเมนต์ บางทีอาจสิมียอดแชร์นำก็ได้ ข้อดีที่ สาม ก็คือเฮาบ่ต้องไปตั้งค่าหยังหลาย เพราะว่า Facebook เฮาเปิดมาโดนแล้วเฮาตั้งค่าส่วนบุคคลอิหยังเรียบร้อยไปเบิดแล้วนะครับ ข้อดีที่ สี่ ก็คือคันเฮามีผู้ติดตาม ห้าร้อย คนภายใน สามสิบ มื้อจังซี้เฮาก็สิสามารถเปิดรับรายได้จากดาวในทันทีนะครับ ซึ่งครีเอเตอร์มือใหม่ส่วนใหญ่นะครับ เมื่อเปิดโหมดมืออาชีพปุ๊บก็สิสามารถเปิดรับรายได้จากดาวได้ทันทีนะครับ เพราะว่ามียอดผู้ติดตามเกิน ห้าร้อย อยู่แล้ว แล้วก็ Facebook ก็เล่นมาเกิน สามสิบ มื้ออยู่แล้วจังซี่นะครับ ส่วนข้อเสียของ Facebook Profile ก็มีคือกันนะครับ ข้อเสียที่หนึ่งก็คือว่าผู้ติดตามที่เฮาได้มาบ่ได้เกิดจากการที่เพิ่นชื่นชอบคลิปที่เฮาเฮ็ดแล้วเพิ่นได้กดติดตามเฮามานะครับ เป็นการเปลี่ยนจากเพื่อนใน Facebook กลายเป็นผู้ติดตามตามระบบอัตโนมัติของ Facebook นั่นเองครับ ข้อเสียที่ สอง ก็คือว่า Facebook เฮาเล่นมาหลายปีแล้วเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดผิดกฎมาตรฐานชุมชนของ Facebook หรือเปล่า แล้วบัดนี้คันเฮาไปเช็คเบิ่งเฮาก็สิกลับไปลบบ่ไหวนะครับ ข้อเสียที่ สาม คือว่า Facebook Profile ของเฮาบ่สามารถโปรโมทโพสต์ได้นะครับ แล้วก็สิเฮ็ดให้เฮาเข้าถึงกลุ่มบุคคลใหม่ๆ ได้ยากนะครับ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งข้อดีของ Facebook Page นะครับ ข้อดีที่ หนึ่ง ก็คือว่าเพจที่เฮาเฮ็ดเป็นเพจที่สร้างขึ้นมาใหม่ ประวัติขาวสะอาดบ่มีการทำผิดกฎมาตรฐานของชุมชนนะครับ สอง. สามารถโปรโมทโพสต์ได้เฮ็ดให้เฮาเข้าถึงคนใหม่ๆได้เรื่อยๆนะครับ สาม. บ่ต้องอายที่จะเฮ็ดคลิปครับ เพราะว่าคนรอบข้างบ่ทันฮู้เด้ครับว่าเฮาเฮ็ดคลิปออกมา ส่วนข้อเสียก็มีนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือว่า เป็นเพจที่เฮาสร้างขึ้นมาใหม่บ่ทันได้มีผู้ติดตาม แต่จะมีผู้ติดตามจริง ๆ ในอนาคตที่สนใจเฮาอีหลีนะครับ สอง. เฮาอาจจะต้องเสียเงินโปรโมทโพสต์ในช่วงแรกๆนะครับ เพื่อเฮ็ดให้คนเข้าถึงเฮา ฟังข้อดีข้อเสียแล้วพี่น้องก็พิจารณาลองเบิ่งนะครับ ว่าสิเฮ็ดในโปรไฟล์ Facebook หรือว่าสิเปิดเพจใหม่ ส่วนคลิปนี้อุ้มขาเลาะก็สิขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าอุ้มขาเลาะสิมาบอกหยังสู่ฟังอีก ติดตามรับชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ